สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้ดิฉันอยู่กับคุณแองจี้อิสยานะคะ จากจังหวัดสกลนครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็ เห็นบุคลิกภาพคุณแองจี้แล้ว และจากเพื่อนที่แนะนำให้ดิฉันรู้จักเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันก็อยากจะถามความเป็นมาของคุณแองจี้ค่ะ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เมื่อก่อนก็เคยทำเกี่ยวกับความสวยความงามพวกเปิดสปาเปิดนวดแผนไทยค่ะเพราะว่าแองจี้ไปเรียนมาใช่ไหมคะก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ตรงนั้นมาให้เป็นประโยชน์แล้วก็ชอบด้วยค่ะชอบแบบ
อื ม
ชอบรักษาสุขภาพชอบการนวดผ่อนคลายชอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากดูแลคนอื่นด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ มีเปิดเครื่องประดับพวกจิวเวลรี่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็
ก็ ตอนนี้อะเห็น อยากทำอะไรคะเกี่ยวให้จังหวัดสกลนครนะคะ
ตอนนี้ก็ ที่อยากทำตอนนี้แล้วก็คิดมาตลอดนะคะแล้วก็เป็นความจริงก็คือว่าที่บ้านที่สกลนครใช่ไหมคะของแองจี้อย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ ขอโทษค่ะคุณแองจี้อยู่อำเภออะไรของจังหวัดสกลนคร
อำเภอเจริญศิลป์ค่ะเป็นคือเป็นอำเภอใหม่นะคะพี่ต่ายเป็นอำเภอใหม่ค่ะ
อำเภอเจริญศิลป์นะคะเพราะเนี่ย เหรอคะ
ค่ะแยกมาจากอำเภอสว่างแดนดินแล้วที่นั่นเนี่ยที่บ้านเนี่ยเวลาแองจี้อย่างกลับบ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะเห็นแบบ
ค่ะ
จะมี มีผ้าไหมเยอะแล้วแองจี้เป็นคนชอบผ้าไหมชอบผ้าไทย ชอบมากค่ะแล้วก็กลับบ้านเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาจะสวยไหมลูกสวยอยากให้หนูใส่อยากให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาแองจี้พอ
อ๋อ ค่ะ อืม
ถ้าแบบ กำลังคือ ในกระเป๋าเราโอเคเราก็ช่วยคุณยายคุณยายก็มาก็ช่วย
อืมอื ม
อุดหนุนสนับสนุนคุณยายคุณยายที่บ้านใกล้ๆบ้านนะคะอยู่ละแวกบ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะเมื่อก่อนก็กลับบ้านก็สงสารคุณยายอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็มีแนวคิดว่าอยากจะช่วยเหลือ
ช่วยเหลือใช่ค่ะ
ให้ ผ้าไหมผ้าสกลนครนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ที่บ้านเกิดของตัวเอง
ใช่
ให้สู่สายตาสู่ชาวโลกใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เหมือนมีซอฟต์พาวเวอร์
ทั่วโลกใช่ค่ะ
พรรคเพื่อไทยให้โอกาสตอนนี้นะคะหนึ่ง
อาใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมคะ
<chuckles>
ก็ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะ ผู้หญิงสตรีนะคะเก่งอีกคนหนึ่งนะคะคุณแองจี้นะคะจากจังหวัดสกลนครนะคะก็เป็นเจ้าของสปาไปเรียนนวดสปา ความสวยความงามดูบุคลิกของเธอสิคะ
<chuckles>
ดิฉันมองยังไงก็ไม่เหมือนคนอีสานค่ะนะคะสูงเท่าไหร่คะเนี่ย
<chuckles> สูง169ค่ะ
169นะคะแล้วก็ทราบว่าเดินแฟชั่นมาอยู่วงการแฟชั่นนะคะ
ใช่ค่ะ
พอมาช่วงโควิดนี้วงการแฟชั่นมันก็จะมูฟลงนะคะตอนนี้ก็จะเพิ่งเกิดนะคะ
นางแบบ ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ใช่ค่ะก็ งานก็ซบเซามากอะไรเงี้ยก็เลยคิดแบบ
ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างกลับบ้านอย่างอะไรก็คิด
ค่ะ
ที่แบบจะสนับสนุนสินค้านะคะสินค้าของ
ค่ะ
ชาวบ้านของเมืองไทยออกสู่ต่างประเทศออกสู่ตลาดโลกค่ะให้มีชื่อเสียงคือ
ค่ะ
สินค้าไทยไม่ว่าจะเป็นอย่าง OTOP ใช่ไหมคะบ้านเราเนี่ยจะมีชื่อมากผลิตภัณฑ์พวก
ค่ะ
handmade พวกสินค้าที่ทำที่
อือฮึ
จาก
อือฮึ
ฝีมือของชาวบ้าน
ค่ะ
ของคนไทยหรือแม้คนอีสานอะไรทางบ้านแองจี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
จะแบบ น่าสนับสนุนมากค่ะน่าสนับสนุนมากแล้วฝีมือสวยด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะ
สวยแล้วก็ถูกด้วยค่ะราคาย่อมเยา
<chuckles> จากใจผู้หญิง
อือฮึ
จังหวัดสกลนครที่เธอมีโอกาสนะคะมีโอกาสมากกว่าเพื่อนๆหลายร้อยคนใช่ไหมคะที่เข้ามาอยู่วงการเรียกว่าอินเตอร์ของต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะสปาเดินแฟชั่นนะคะณวันหนึ่งคิดถึงบ้านเกิดคิดถึง
ค่ะ
ญาติพี่น้องนะคะเธอก็บอกว่าบ้านของหนูเนี่ยมีสินค้าโอท็อปมากมายมีสินค้านั้นนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ไม่มีโอกาสที่จะสู่สายตา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจจะมีประชาสัมพันธ์จากรัฐบาลเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเรามีแรงผลักดัน คุณแองจี้ก็อยากทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะณวันนี้นะคะ ไม่ว่าสื่อต่างๆของทางเอเชียอัปเดตเนี่ยก็จะสนับสนุนเป็นประชาสัมพันธ์ให้นะคะ
ค่ะกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโซทีวีไม่ว่าจะเป็นเอเชียอัปเดตหรือทีวี24หรือ
ค่ะ ค่ะพี่ตาย
สื่ออะไรต่างๆนะคะก็วันนี้ก็มาทักทายกันแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ก็ ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ต่ายนะคะที่ให้โอกาสแองจี้นะคะ
<chuckles> ต้องขอบพระคุณ
<laughs> ขอ
ท่านผู้อำนวยการนะคะ <chuckles>
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะท่านวรุษนะคะ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสแองจี้ด้วยเช่นกันนะคะมาณโอกาสนี้นะคะ
ค่ะ วันนี้ก็คุณแองจี้ต้องรีบไปไหนคะวันนี้
วันนี้ก็มีตอนเย็นวันนี้วันพระใช่ไหมคะแองจี้ก็
ค่ะ
สายมูจะไปสวดมนต์ค่ะที่วัดเจ้าอามนะคะ
ค่ะ อ๋อสาธุด้วยนะคะ
ขอ สายลูกศิษย์อาจารย์ลักษณ์ค่ะเลขานิเทศอาจารย์หรืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ค่ะถ้ามีโอกาสไปพบกันที่นั่นนะคะวัดเจ้าอามนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ รู้สึกว่าจะดาวพฤหัสย้ายนะคะ <laughs> ไปรับโชค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับทรัพย์รับโชครับความร่ำรวยความโชคดีกันนะคะ
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณคุณแองจี้มากค่ะ
สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ